ตรงนี้ ผมเชื่อเลยว่าถ้าผมมาชุดนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายจะนั่งพนมมือ นะฮะแต่คนเหล่านี้ไม่มีโอกาสได้แต่งผมไม่ได้หมายถึงใคร มันเป็นเรื่องของบุญของคน บางคนมันอาจจะไม่มีบุญแต่งนะอย่างนั้นก็ได้ แล้วดูสีหน้าใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าดูอายุกันแล้วเนี่ยสีหน้าโทษนะอายุผมนี่มันเหนือคนอื่นแต่ถ้าท่านดูด้วยความเป็นธรรมนี่ท่านจะเห็นว่าผมนั้นออกจะหน้าตาสดใสกว่าคนอื่น ผมไม่ใช่ฝานคว้าหน้าดำ นะฮะเหมือนอย่างบางคนที่อยู่ทางแถวๆนี้ เพราะอะไรครับงานราชการนี่เราทำอย่างมีเกียรติ เราทำด้วยความสบายเคยได้ยินไหมครับเช้าชามเย็นชาม แถมมีเวลากินข้าวต้มกลางวันอีกด้วย ไม่มีปัญหาผิดกับบางคนบางพวกนี่นะหน้าดำคล้ำเครียด เนี่ยบางคนนี่ไม่ได้ดำแต่กำเนิดนะฮะมาดำเพราะทำงานกับบริษัทนี่แหละ เห็นกันชัดๆอย่าไป